โอ้ยรู้แล้ว ทำไงอะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันปีใหม่ What's up bro? Hello Hello พี่ JJ how are you? Hello Hello คิดถึงสมพร เธอ fall snow blue หรือยังเอ่ย รอยยิ้มมาสม แฟนอินเตอร์ใช่ไหมฮะ I hope you having a nice day ครับผม
นี่คือการบอกว่าอร่อยของกัมพูชา
โต ดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน Is that the i coffee? No, it's Gogo. พี่โซหวัดดี พี่ถึงเหมือนกันพี่โซ Alright, just try again. ทุกคนสบายดีไหมครับ ทุกคนมันใกล้จะสงกรานต์แล้วฮะ พี่ปอนมาฮัลโหลปอนว่าไง ว่ายังไงไอ้หนุ่ม พี่เตสวัสดี คิดถึงเหมือนกันเมื่อไหร่จะมาบ้านมิกะ เฮ้ยพี่ปื้มสวัสดีครับ I come to life too. I don't know where he is. เอาเดี๋ยวลูก หนูจะว่างให้แม่วันไหนก่อนคิดถึง มาดิ Please remember ดีสมศรีครับ How are you bro? Good. <laughs> You too พี่เจเจ Try again. สมศรีอันยองเร็ว อันยองอันยอง เรียนยองเร็วอันยอง แมวแมวพี่ฟอสสวัสดีครับ You can very cute นะ รู้แล้วค่ะหนู เจเจอยู่ไหนอะ ไปพาเจเจมานั่นมันซีเรียลหรอไม่ใช่ครับ อร่อยครับสมัยมานี่มา สวัสดีอ้วน อ้วนสวัสดีเร็ว ตัวนี้ชื่อสมหมายนะครับ สมพรไปไหนอะ ไหนเจเจไปไหนเจเจไปไหน You is beautiful. โอ้ อันยองครับเรามาเล่นควิดคำถามกันดีกว่ารู้ไม่อะไรนานมาก That beautiful สงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะ ไม่ได้ไปไหนครับผมตอนแรกว่าจะกลับบ้านแต่ว่าไม่กลับดีกว่า แล้วก็มีฝึกงานด้วยก็เลยไม่ได้ไปครับ I can't tell the name of the two cat yet. <laughs> Somsi has yellow eye and เอ้ย Somsi has blue eye and Somai has yellow eye ครับ But the size is different. Somai is bigger, bigger and older. วันหยุดเป็นฝึกงานเหนื่อยไหมครับ ไม่นะ เออก็เธอไลฟ์คนเดียวมันก็อันนี้เหมือน เงียบเหงาเหมือนกันนะอยู่คนเดียว Is it parenting? Yes, this is Coco and this is a supplement. พี่บอย พี่บอยเธอคิดถึงฉันไหมทำไมเธอไม่มาจอยไลน์ฉัน เธอส่งคำขอมาสิ วันนี้เราจะ speak English กันเหรอ ผมติดขนแมว เหรอ ไม่ มันจะเป็นขนมิกนั่นแหละไอ้ยผมมิกนั่นแหละ แต่จะเป็นงอก ร้องเพลงเหรอครับ เพลงอะไรดีอะร้องเพลงเหรอ พรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับ ผมรายการแฉตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ร้องเพลงอะไรกันดีทุกคน ร้องเพลงอะไรดีฮะ ทุกคนลองขอเพลงไทยนะ sorry จริงๆ มันได้แค่นี้ แต่ผมร้องเพลงไม่เก่งนะ จริงๆแล้วอะ I like your link. Thank you.
I have cat too นะ จริงเหรอพี่เจเจ Where is your cat? Can you show me? เพลงของคนแมนแมนเฮ้ยธรรมดาเบ้าเตง เพลงอะไรดีอ่ะ เฮ้ยฝากเพลงใหม่ดีกว่า คิดไม่เอาเพลงนี้ก่อนละกันเพราะมันเพิ่ง launch เพลงชื่ออะไรอ่ะโอ้ยจำไม่ได้ ให้เราได้เรียนรู้ ไม่ไกลหัวใจปะ ไม่โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดทุกคน ทุกคนอย่าเร่งเร้าดิ ไม่ไกล ใช่ป่าวะ เอ้ยทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ไกลอ๋อนี่ไงถูกแล้ว พี่ลินสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับทุกคน ความคิด เรื่องเก่าๆความรักยังหาไม่เจอ ลองไหมถ้ามีแค่ฉันและเธอ ออกเดินทางไปด้วยกันในเส้นทางที่มีแค่เรา ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สูดไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางคำตอบยังมี คนละพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า ทุกคนไม่ได้ยินเสียงชัดปะ ให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล นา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  นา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  ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล ความรักเคยหาไม่เจอ ที่ข้างกายกันเมื่อฉันมีเธอ ออกเดิน ไม่พบไม่เจอ ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สูดไอสายลมที่พัดผ่านก็มาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สองหา ในมุมที่กว้างกว่า มีทางให้ไขว่คว้า อยู่ไม่ไกล นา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  ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล แล้วสวัสดีพี่ๆเขาเร็ว หนูอย่าดุดิลูก คนในตรงที่เดิม ก็พอแล้ว คงเลยพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่าแล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่เธออีกไม่ไกล นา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  โอ้ โอ้ ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล ไม่ไกลแค่หันมาเจอ แค่ โอ้ ที่แท้อยู่ไม่ไกล น้องมีทำไมน่ารักจังอ่ะอุ้ยรู้แล้วครับ เอ้ยเพลงนี้ว่ะแต่เพลงนี้มันยากอ่ะเพลงเนี้ย เพิ่งรู้ว่ามันยากอ่ะ ลองยากอ่ะ ฟังตอนอ่านหนังสือทุกวันเลยค่ะเฮ้ยจริงปะ ขอบคุณมากครับ Is that สมหมาย Yes Is that สมหมาย เกลียดตัวเองที่เคยสับสน ร้องผิด เกินหัวใจสิจนผิดพลัง ไม่เคยคิดจะฟังเหตุผล ทำร้ายเธอต้องเสียใจ ทำร้ายความรักเราทั้งสองคน เหมือนไม่เคย อะไร เพลงเราจริงไหมเนี่ยทำไมเราร้องผิดตลอดเลยวะ แต่วันเวลาก็พาให้เรา ใกล้กันมากกว่าเดิม ทำไมลูก ค่อยๆเพิ่มเติม ทำให้ฉันเปลี่ยนไป ฉันเพิ่งรู้หัวใจ เจ็บ สองคนเลือกที่จะเปลี่ยนกลายเป็นความเข้าใจที่มันผิดไป อยู่กับใครอยู่คนเดียวครับ รักเธอมานานแค่ไหน โอ้ ฝึกงานเสร็จอาทิตย์หน้าครับ ทุกคนเอาจริงป่ะขนแมวเต็มปากเลย พรุ่งนี้ไม่เรียนไหมมีครับ อุ้ยเจ็บหลังอ่ะสมัยมันแทงหลังอ่ะ ที่เคยผ่านมา โอ้เจ็บหลังเลือดออกได้เลยจะฟังเหตุผล ฉันชอบเป็นคน โอ้ยแต่เพลงร้องยากจริงจะรักเธอไปให้มากกว่า ที่เธอมี ให้กัน โอ้ย เพราะแบบขนลุกหนูอย่าฉีดยามันเจ็บเอว กว่าเดิม ขวาเฮ้ยอย่าพึ่งขอร้องเพลงก่อน ฉันเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง วันนี้ความเป็นจริงที่เราสองคนเลือกที่จะผิดทำไมพี่บอยมาลองด้วยกันไหม ฉันคนนี้รักเธอมานานแค่ไหน แค่ขอเป็นเธอจะได้ไหม แค่ขอเป็นของหัวใจเพลงนี้ชื่ออะไรเพลงชื่อว่าเพลงเพิ่งรู้ เพิ่ง รู้หรือเพิ่งรู้ทุกคน เพิ่งปะเพิ่งรู้ครับผม Never Knew ครับ โอ้ยคุณภูมิแอตลาสเข้ามาจอยเราด้วยเหรอเนี่ยวันนี้ เสียงสูง <laughs> มันร้องไม่ได้อ่ะพี่ที่เราสองมิกแบบร้องเสียงอะไรเลยนะร้องเสียงสูงไม่ค่อยได้ไอ้ที่มันผิดไป เอาใหม่ดีกว่า เรามาฟังเพลงคุณภูมิแอตลาสกันดีกว่า ชื่ออะไรอ่ะโลเลเหรอ โลเลปะ อ่ะ search โลเล โลเล เอาไหม ใช่ปะ
รับทราบ วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
ใช่แล้วโลเลเห็นไหมผมจำได้ เออต้องเปิดว่ะ ค่า PR ผมที่30,000นะครับ โอนเข้าบัญชีด้วย เอ้ยชอบชุดคนแรปอะ เร็วเลย เฮ้ยเพลงติดหูอยู่เด้อ หรือเราอะไรอ่ะหรือเราจะลองมังงูอุงพี่ลินเป็นไรเอ่ย เออกลัวโดนลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ อ่ะปิดเลยแล้วกัน <laughs> นั่นน่ะจะมาไลฟ์มันจะโดนปิดไม่ได้ชีวิตลูกฉันเยอะแล้ววันนี้ เอ้ยพวกคนเดี๋ยวมิจะร้องเดี๋ยวมิจะ cover เพลงนี้เว้ย เป็นเพลงเกาหลีครับของแจฮยอนกับ D E เหรอครับไม่รู้อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ชื่อว่าเพลง Try Again ครับ เดี๋ยวขอไปฝึกกับพี่กีนก่อน
So whenever you ask me again, I feel please remember my answer is you.
อยากเป็นพระเจ้าแน่ร้องเพลงนี้เฮ้ยว่าไปนะ เฮ้ยแต่มิอยากร้องเพลงนี้จริงมิว่าเพลงมันเพราะมาก Be alright, I will just try again. ได้โปรดพูดว่า ลาตีส Who is your bias that you mean in NCT เหรอ ครับ เออ พี่กีน พี่กีนมาเข้ามาละร่วมเอ้ย เข้ามาร่วมไลฟ์เออ Remember my answer is you. What song is this? Try again. สมัย
Alright, I want to try again. You know it. Always on your side. Please remember the answer is you.
Alright, I will try again. Alright, please try. พี่กินไม่รับปะ พี่ตัดผมทรงอะไร พี่ไม่แน่ใจว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าทูบ็อกมั้งพี่ไม่ชัวร์นะอันนี้ FC พี่ mixxiw ค่ะ หนู แต่แอคชื่อหนูเออแอคชื่อหนูวะชื่อว่าอะไรนะ mixxiw อะไรนะขออีกรอบ mixxiw Official FC นะ The sound is lacking <laughs> sorry for my Wi-Fi ครับ เอ้ยทุกคนรู้จักเพลงเฮ้ยเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ป้าเขากำลังจะ on นะ แต่เขายังไม่ทันถ่ายเลยแต่จะเปิดให้ดู อะไรครับสมศรี ชื่อแอคดัง Official เป็นไรเอ่ย
ร้านของผมชื่อพระจันทร์มันไก่
เออพระจันทร์มันไก่ว่ะ
แต่ใครๆก็มักจะเรียกว่า ข้าวมันไก่เที่ยงคืน ที่เลือกขายข้าวมันไก่ ผมไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากไปกว่า มันเป็นอาหารที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ประกอบไปด้วยสี่อย่าง ข้าวมัน ไก่ต้ม ซุป น้ำจิ้ม ถึงจะไม่ซับซ้อน
มีคนอยากยุ่งด้วย
แต่จะทำให้มันอร่อยไม่ใช่เรื่องง่าย ไก่ต้มสุก คล้ายหลากหลายชีวิตคนที่ผ่านมาที่ร้านนี้ ดูไม่ซับซ้อน แต่กลับยากที่จะเข้าใจ รวมถึงเรื่องของเรา
เอาจริงทุกคนรู้ป่ะว่าสถานที่ถ่ายทำเป็นหมู่บ้านของบ้านพี่ออฟ อุ้มกลับเลยอ่ะแบบหมู่บ้านเขาสวยมากคือเป็นอย่างนี้เลยอ่ะอยู่ที่ชลบุรีครับ แบบ feel นี้เลยเป็นชุมชนอ่ะ ก็ขอฝากด้วยนะครับแต่ตอนนี้นะครับพินัยกรรมกามเทพกำลัง on อยู่ก็ฝากไปดูด้วยนะจ๊ะ เอ้ยขอฝากอีกผลงานละกัน อันนี้ก็ผลงานอัดกรอบ